สำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะเป็นเรื่องมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าในยุคนี้แล้วก็กระแสโลกาภิวัตน์ในยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็มีส่วนทำให้วัฒนธรรมดั้งเดิมของไทยเราหลายอย่างถูกกลืนหายไปกับกาลเวลาเหมือนกันนะคุณกันดา
อาค่ะ อืม
หลายฝ่ายค่ะก็มีความพยายามนะคะที่จะอนุรักษ์มรดกของชาติเหล่านี้เอาไว้ค่ะ วิธีหนึ่งนะคะคือการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติค่ะ ซึ่งงานนี้เนี่ยก็จัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ 5 แล้วค่ะ นอกจากดนตรีที่สนุกสนานนะคะท่วงท่าก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะสำหรับการแสดงมวยโบราณสกลนครที่หาชมได้ยากแล้วในปัจจุบันนะคะ ที่เรากำลังเห็นอยู่ค่ะเป็นท่าไหว้ครู ซึ่งก็ดัดแปลงมาจากท่าทางของสัตว์ต่างๆนะคะ
ค่ะ
โดยมวยโบราณสกลนครนี้เนี่ยก็ไม่ได้เน้นการต่อสู้ที่เอาแพ้เอาชนะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับลีลาท่าทางที่งดงามมากกว่า ก็เรียกได้ว่าผสมผสานนาฏศิลป์พื้นบ้านอีสานและก็การต่อสู้ไว้อย่างลงตัวเลยค่ะ มวยโบราณสกลนครนะคะเขามีประวัติยาวนานค่ะว่าเป็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวของชนเผ่าย้อจังหวัดสกลนคร บางครั้งเนี่ยก็มีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าเสือลากหางนะคะ
ค่ะ
ชื่อนี้เนี่ยมาจากการแต่งกายค่ะ
ค่ะ
ที่ก็นิยมปล่อยชายกระเบนให้ห้อยลงมานั่นเองค่ะ
อาแบบนี้เนาะที่เราเห็นกันอยู่
ใช่ค่ะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะของมวยโบราณชนิดนี้คือการสักลายนะคะ ถ้าสังเกตเห็นตามตัวของนักมวยค่ะ แต่ว่าที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่การสักจริงนะคะ
กำลังจะถามเลยนะว่าสักจริงหรือเปล่า
ค่ะ เขาบอกว่าใช้ปากกาเมจิกเอา แต่ว่าในอดีตค่ะคุณผู้ชมคะเขาสักกันจริง
ค่ะ
ๆนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าจะทำให้อยู่ยงคงกระพัน
ค่ะ
ถึงแม้ตอนนี้ค่ะจะมีความพยายามส่งเสริมมวยโบราณสกลนคร แล้วก็เปิดให้มีการเรียนการสอนในสถานศึกษาหลายแห่งนะคะ แต่ว่าการอนุรักษ์ศิลปะการป้องกันตัวพื้นบ้านแบบนี้เอาไว้อย่างจริงจังนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กันนะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้กระทรวงวัฒนธรรมค่ะเขาเลือกมวยโบราณสกลนครไว้ให้เป็น1ใน 68 รายการ ที่ได้ขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมปีนี้ค่ะ
ดูเวลามากินไหว้ครูโชว์ กินอาหารนะครับก็จะสวยการต่อสู้กันมวยโบราณกับมวยในสมัยปัจจุบัน มีการไหว้ครูเหมือนกันนะครับ การต่อสู้แตกต่างกันเพราะว่ามวยโบราณของเราไม่ได้ใช้กำปั้นนะครับ ใช้ฝ่ามือตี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 นะครับ ถ้าใครไม่มีคาถาอาคมที่ด้อยกว่าก็ต้องแตกต้องยอมแพ้ไปอะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็คือการต่อสู้ แล้วก็ไม่มีการคลุกวงใน มวยในสมัยปัจจุบันคลุกวงในตีกันอะไรกัน มวยสมัยโบราณของเราคือตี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 แล้วก็ออกไปโชว์ลีลาร่ายรำที่สวยงามนะครับ นี่ก็คือตีเสร็จพร้อมก็เข้ามาตีตีเสร็จก็ออกไปร่ายรำแบบนี้นะครับ จนกว่าจะรู้ว่าฝ่ายไหนแพ้ฝ่ายไหนชนะแบบนี้นะครับนี่
ซึ่งในปีครั้งนี้เป็นครั้งที่5นะครับได้ขึ้นอีก68รายการนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย4ครั้งเนี่ยขึ้นมาแล้ว150รายการนะครับเพื่อที่จะเป็นการอนุรักษ์นะครับมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมทั้ง7สาขานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องศิลปะการแสดงในเรื่องของภาษาหรือว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยทั้ง7สาขาเพื่อที่จะเป็นการทำให้ในส่วนของในแต่ละชุมชนท้องถิ่นหรือว่าในส่วนของที่เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของลักษณะ ของศิลปะวัฒนธรรมต่างๆเหล่านั้นเนี่ยยังคงอยู่
การขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาตินะคะก็เริ่มในปี 2552 ค่ะแล้วก็มีมรดกภูมิปัญญาได้รับการขึ้นทะเบียนแล้ว 218 รายการนะคะ
ค่ะ
ซึ่งปีนี้ค่ะแบ่งออกเป็น 7 สาขาได้แก่สาขาศิลปะการแสดงค่ะก็จะมีลำตัดอีแซลนะคะ มีสาขาช่างฝีมือดั้งเดิมค่ะอย่างผ้าขาวม้าและก็ตะกร้อหวายค่ะ สาขาวรรณกรรมพื้นบ้านนะคะเช่นนิทานกล่องข้าวน้อยข้าแม่น่าจะเคยได้ยินได้ฟังกันอยู่นะคะแล้วก็มีตำนานกบกินเดือนค่ะ
อาค่ะ
นิทานกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่
นี่ค่ะอย่างที่ได้ชมกันอยู่นะคะ
กาฟักไข่
ค่ะ
ส่วนสาขากีฬาภูมิปัญญาไทยก็จะมีมวยโบราณสกลนครที่เราได้ดูกันไปนะคะแล้วก็มีกาฟักไข่ค่ะ
หนอนซ้อน มวยตับจาก มวยทะเล
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือสาขาแนวปฏิบัติทางสังคมพิธีกรรมและงานเทศกาลเช่นงานบายสีสู่ขวัญนะคะประเพณีผีตาโขนจังหวัดเลยค่ะก็ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกเหมือนกัน
ประเพณีการละเล่นผีตาโขน ในงานบุญหลวงจังหวัดเลย ประเพณีกวนข้าว ข้าวหลาม ยาหม่อง ชุกชีของ
ค่ะ
สาขาความรู้และแนวปฏิบัติเกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาลก็จะเช่นข้าวหอมมะลิข้าวหลามนะคะส่วนสาขาสุดท้ายก็คือเรื่องของภาษาค่ะในปีนี้เนี่ยมีภาษาท้องถิ่นได้รับการขึ้นทะเบียนถึง 9 ภาษาเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวลองไปฟังตัวอย่างกันสักภาษาค่ะ
กะเหรี่ยง ภาษาโซ่คาวือ ภาษาตากใบ เจ๊เห ภาษาสกอม ภาษาอูรักละโวย ภาษามาลิ ซาไก่ ภาษา
นี่เป็นเพลงกล่อมเด็กภาษาท้องถิ่นตากใบนะคะมีชื่อว่าอีหลอยค่ะหรือที่ภาษากลางเนี่ยเขาใช้คำว่าเรียกนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งมาจากภาษาตากใบค่ะหรือเจ๊เหภาษาโบราณอายุ 600 กว่าปีค่ะที่อยู่ในภาษาตระกูลไทยนะคะได้รับคำศัพท์มาจากสมัยสุโขทัยโดยตรงค่ะสามารถพบเห็นได้หนังสือไตรภูมิพระร่วงนะคะอยู่ในหนังสือแล้วก็มีกฎหมายตราสามดวงด้วยค่ะ
อืมค่ะ
และยังมีการยืมภาษามาลายูมาใช้นะคะก็เลยทำให้มีสำเนียงเป็นเอกลักษณ์อย่างที่ได้ฟังนี่แหละค่ะ ซึ่งภาษาเจ๊เหนะคะปัจจุบันยังใช้กันอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสปัตตานีรวมถึงรัฐกลันตังประเทศมาเลเซียรวมทั้งหมดประมาณ 200,000 คนค่ะแต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายนะคะว่าไม่มีการเรียนการสอนภาษาเจ๊เหกันอย่างจริงจังนอกจากนั้นค่ะเทคโนโลยีก็ยังทำให้ภาษานี้เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็คนรุ่นใหม่ไม่นิยมใช้ภาษานี้กันแล้วนะคะซึ่งถ้าไม่มีการอนุรักษ์ฟื้นฟูภาษานี้เอาไว้ค่ะก็อาจจะทำให้วัฒนธรรมประเพณีรวมถึงวิถีชีวิตชาวตากใบเนี่ยเลือนหายไปด้วยนะคะ
เพลงก้อมเด็กที่ว่านี่เนาะเหล็กนูนั้นด้วยว่าคนสมัยโบราณนั่นพ่อกับแม่นะไปทำนา เด็กนั่นที่ตั้งเอาไว้กับคนแก่คนแก่ก็คือผู้ย่าตายาย แต่คนแก่ทำไปไหนล่ะเขาว่าไม่ใช่เปลก็กูวีแต่แล้วเปลนั่นลูกเห็นที่ในนั่นว่าไม่เหมือนกับตำนี่เขาบอกเปลตำเจเฮนั่นเขาจะใช้พาเขามาหรือว่าพาลายมาโพก กับโพกแล้วให้เด็กนอนกับเด็กนอนกับบ้านเราว่าก็เซ็งเลยเนาะลูกเนาะก็โยกก็โยกก็เซ็งก็เซ็งนั่นจะให้เด็กหลับเร็วๆกับถึงเด็กกันแลเพดานไปพลางกับตาลาย
ผมว่าการขึ้นทะเบียน ยังไม่เท่าให้ภาษาผมได้กระจายออกจากที่อื่นจากหมู่บ้านผมอะ ผมว่ายังไม่เท่านั้นเลยนะ ถ้าทำให้ภาษาของผม ได้ไปสู่ที่อื่นให้คนอื่นได้รู้ว่าภาษาผมนั้น มันมีมาแต่โบราณ การได้ขึ้นทะเบียน คือการ บอกให้เขารู้ว่า ยังมีภาษาเราอยู่นะ
สำหรับการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาตินะคะ นอกจากจะเป็นการอนุรักษ์แหละค่ะให้เห็นคุณค่าของวัฒนธรรมดั้งเดิมนะคะ
ค่ะ
เขายังหวังค่ะว่าอยากจะให้เป็นอีกแรงหนึ่งค่ะที่จะช่วยผลักดันมรดกทางวัฒนธรรมไทยเหล่านี้นะคะ ให้ได้รับการรับรองจากยูเนสโกในอนาคตด้วยค่ะ
แน่นอนว่าอีกในหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของการทำให้คนทั่วโลกนะคะรวมถึงคนไทยเองนี่แหละได้รู้จักวัฒนธรรมเหล่านี้ด้วยเพราะว่าต้องบอกตรงๆว่าบางอย่างเราเองก็อาจจะไม่ได้รู้จักมากนักด้วย
รู้จักค่ะ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เนาะ
ใช่ไหมคะ